สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเกม Identity V กันอีกแล้วนะครับ ก็กลับมากับเอมิลนะครับ พร้อมกับ skin ชุดแดงนะครับผม แดงแป๊บเลย รอบนี้เหมือนจะเป็นเกชาใช่ไหม ผมไปหา นักปรุงน้ำหอมก่อน อ๋อชาเขียวอยู่นี่โหลดเกมไม่โหลดใช่ไหม อ๋อ ไอเขียว โอ้โห นึกว่าเกชาหนักกว่าเกชาอีก แล้วผมจะใช้ตะขอทำไมอ่ะ เนี่ยผมเกลียดปุ่มไอคอนว่ะ นิ้วมันไปโดนเองนะ เอาเฟรมกากผมไม่สน สวัสดีชาเขียว คือเราเป็นสีแดง โอ้แมรี่ แมรี่มาด้วยครับ ไป ไปละสวัสดีครับผม โอ้ ทิ้งคนป่วยไว้ตรงนี้ ผมต้องล่อใครมาสักคนแน่เลย ขอรหัสตรงนี้ก่อนจะได้แอบได้ คือ ถ้าเป็นเกชาก็ไม่ว่าอะไรนะแต่ ทำไมต้องเป็นไอวี่อ่ะ ก็รู้อยู่มันจุกลำบากแล้วโอ้โห คือผมเจอไอวี่ตายทุกรอบเลย นี่ตั้งแต่ วี สองอะที่เคยผ่านรอบหนึ่งอะ โอ้โห เลิฟพี เลิฟสัก สองล้านข้อแล้วเอ้ยไม่ใช่สองล้านข้อ แล้วมันไปถอดรหัสทำไมตรงนี้ เฮ้ยชาเขียว เครื่องนี้มันก็จะถอดรหัสเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่ถอด เออจะได้ถอดรหัสไวๆ ไอชาเขียวนี่ก็แปลก ถอดรหัสไปครับ นี่ขนาดตัวมันโกงมันยังเฝ้าอีกเหรอ เพิ่งถอดรหัสเสร็จเครื่องเดียวเองครับ ดูดิปั่นได้กี่เปอร์เซ็นต์โอ้โห ครึ่งนึงยังไม่ถึง มาปั่นถ้าไปปั่นเครื่องนั้นก่อนเนี่ย คือแบบ มันจะเออเกมแบบนี้นะมันถอดรหัสไวขึ้นนะ มันก็ไม่ถอดมันจะถอดรหัสแยกกันทำไม ชาเขียวมีไทยครับเออดี เรียบร้อยนะคุณน้ำหอม คุณแน่ ไปแล้วโอ้โหเงา เงาตรงนั้นมัน มันช่างไอ้นี่ทั้งสองคน ตรงนี้ที่ถอดรหัสตรงนู้นตรงนั้นมีเครื่องถอดรหัสแล้วโอเค อยู่ไหม อยู่อยู่ เอาเลยชาเขียวอะไรทีชาแดง นี่ไม่ใช่ แล้วข่าวว่ามี skin ใหม่ดิ skin บนเรือ skin ทองใหม่โคตรสวยอะไอจีอะไรวะ ไอสัตว์เอ้ย ไอ้ควย เออเออมันมา เขามาแล้วมันเรียกใครมันเรียกผมแน่เลย มันเรียกผมแน่นอนเอ้ยเอ้า โอ้ ไอสัตว์ทำไมกูต้องมาตายแล้วพี่พี่ พี่ พี่เดี๋ยวก่อน เอ๊ะอาบน้ำมั้งเนี่ยตัว สองโคกโสมงปากเหม็นไปหมดอ่ะ อีเจ๊เป็นหาอะไรหมุนเออหมุนหมุนแล้วทำไมต้องเอานั่งเก้าอี้อ่ะ ไม่พอใจที่ผมเล่นแจ็คแล้วผมไม่ไว้ชีวิตราเชลอ่ะ แล้วมันจะดูดูดิมันจะช่วยไหมไอไอชาเขียวมันไม่ช่วยแหละ อะโอเคมันมาแล้ว นึกว่าแบบ ไม่ไม่เมตตาบุญคุณ ผมจะเตรียมใช้ซักของตรงนี้ เออ ไป วางแผงไม้ ขอสปินสปินสปินหน้าต่างได้ไหม กูมันช่างโง่ซะเสียจริง โหห้องวีมันอะ ดูกันโอเค โคตรโง่เลยผมละ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดิน โอ้เจ๊ อะไรวะ เออ มาอีกสตาร์หนึ่งกันนะ เอาอะไรอ่ะมันคือโอเคทุกคนเรามาแล้วด่านโรงพยาบาล มันเป็นอะไรกับด่านนี้วะ ขอได้ปะอยากเป็นไอวี่โอ้ตรงนี้มีเพื่อนนับจีเลย เนี่ยเจอเก้าอี้อีกแล้ว คือเวลาถอดรหัส พูดยังไม่ทันขาดคำ คือเวลาถอดรหัสตรงนี้แล้วมันดูมีความรู้สึกแบบ เหมือนรู้ว่าผีต้องมา ไปครับ มาดิครับ โอ้ ได้หนึ่งแผลโอ้เสียไปหนึ่งแผลโอ้ เขามองไม่เห็นครับเขามองไม่เห็น เขามองไม่เห็นเขามองไม่เห็นเขามองไม่เห็นอย่าล่อมาตรงนี้สิเพื่อน เพื่อนนี้ เย้กูรอดแล้ว สุดยอดครับดีนะมันเป็นไอวี่อ่ะ รอบเมื่อกี้ลืมไปครับ คือ ก็รู้นะไอวี่มันโกงขนาดไหน จุกยากครับตัวนี้จุกยากไอวี่อ่ะ แล้วเพื่อนมันอยู่ไหนมันไอตัวไอใครนะมันบอกให้ตั้งใจถอดรหัสตรงนั้นปะ อยู่ไหนครับผมนี่ปะ ขอร้องอยู่นี่เถอะ เพื่อนมันอยู่ไหน คลาวคลาวอู้มันมีบิงด้วยคลาว เฮ้ยเอ็มบาเบอร์ เอ็มบาเบอร์ มาฮิวกันก่อน มาฮิวผมก่อนคุณสีฟ้ามาฮิวสีแดงผมก่อน จบยังไม่ได้แต่งเลย เขาจะแต่งหน้าใคร แต่งหน้าผมหรือเปล่า แล้วเขาเป็นเพราะว่าเขาเป็นบอท เออก็คิดได้แล้วชื่อนะ บอทอะไรว่าใส่ skin แต่งหน้า เขาเขาน่าจะ รู้นะว่าตัวเองชะตากรรมจะเป็นยังไง แล้วก็แก้นะคะ คือผมเป็นอะไรกับหน้ากระจกก็ไม่รู้นะเขาชอบตีผมแต่แรก เป็นอะไรกับผมก็ไม่รู้ไอ้หน้ากระจกของแมรี่เนี่ย โอ้โห ชุดสวยกว่าแล้วคิดว่าตัวเองเครื่องระเบิดได้ โอ้ my god เอาหน่อย เพื่อ มาครับมาแล้ว ย่าแมรี่ครับย่ามาแล้วย่ามาแล้ว โอ้จูเก่งว่ะ ไปแจมเขาสักหน่อย มานี่มามานี่มา เสื้อแดงเหมือนกันเราอะมานี่มามานี่มา มานี่มานี่ มานี่มานี่ เขาไม่อยากเล่นกับย่าแล้ว ย่าเขาก็ อยู่นี่มองเห็นปะเนี่ย เอา หลุด เน็ตหลุดแน่นอนสภาพนี้ รู้ตรงไหนได้ครับแมรี่อะตรงนี้ได้ปะ เออตรงนี้น่าจะได้นะ ไม่ผมต้องการที่เป็นวงกลมอะ เอาเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเมนี่เลยเอาเองกลับมาแล้ว โอ้นึกว่าบินไปแล้ว มานี่มานี่ มานี่ไม่โดน เขาบ้าใคร อุ้ย ปิดกั้นอันตราย ไปครับไปข้างบนไปข้างบน ตามใครครับตามใครตามใคร จังหวะนี้มาพี่มานี่มานี่มานี่ เออมานี่มา เขามาไหมเขามาไหมเขามาไหม เขาไล่คาวครับแต่เราไม่สนเราจะเกลียนเขาต่อ มานี่มานี่มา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  เอ๊ะมานี่ คาวเขาไม่อยากเล่นกับย่าแล้วย่าแมรี่มานี่ มานี่ เอา เออย่าลำเอียงอะ เอาเน็ตหลุดอีกแล้วเอาเอา อะไรอ่ะ ฮะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ คือ ไม่เล่นกับผมจนรำคาญผมอะ เอาโอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบดูกันไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ ก็ กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้แจกรหัส Roblox กันต่อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ